อ่าสบายดีท่านผู้ชมทั้งหลายเนาะอ่าวันนี้ข้อยจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนชื่อเพจเนาะ เพราะว่าหลายๆคนก็สงสัยว่าเปลี่ยนชื่อเพจบ่ได้เนาะอ่าวันนี้เราจะมาสอนเปลี่ยน วิธีการเปลี่ยนให้เจ้าเข้าไปที่ Google เนาะ ถ้าว่าเจ้าเข้าไปผ่านแอป Facebook เลยมันจะบ่ผ่านเนาะให้เจ้าเข้าผ่าน Google ถ้าจะใช้มือถือเจ้าก็เข้าไปที่ Google Chrome เนาะหรือว่า ถ้าว่าใช้คอมก็เข้าไปที่ Google นะ เข้ามาแล้วก็ล็อกอินเข้า Facebook ของเจ้าเนาะ เลือก Facebook ของเจ้าที่เจ้ามีเพจ เพจจะอยู่เพจเฟซตัวใดเจ้าก็เข้าไปเนาะ หลังจากเจ้าล็อกอินเข้า Facebook ของเจ้าที่มีเพจที่เจ้าจะเปลี่ยนชื่อเลยเนาะให้เจ้าไปเลือกเพจที่เจ้าจะเปลี่ยนชื่อคลิกมันขึ้นมาบัดนี้ แล้วมาคลิกใส่คำว่าเกี่ยวกับนี่เนาะอยู่ข้างๆนี่ หลังจากเจ้าคลิกเกี่ยวกับแล้วเนาะมันจะเด้งขึ้นมาประมาณนี้ ให้เจ้าสังเกตคำว่ามีชื่อเนาะชื่อนี่ก็หมายถึงชื่อเพจของเรา ส่วนตัวลุ่มนี่มันเขียนว่าชื่อผู้ใช้ชื่อผู้ใช้นี่ เราบ่ต้องแก้มันอันนี้เป็นชื่อมันเป็นชื่อเพจคลิกใส่ว่าแก้ไข อ่าปัจจุบันนี่มันเขียนว่าเพจชื่อเพจปัจจุบันเนาะเป็นตัวนี้เนาะ ชื่อเพจใหม่เราสามารถลบตัวนี้แล้วเขียนใส่เพจใหม่ของเราได้ในนี้เนาะเจ้าจะเขียนจังใด อ่าข้อยจะใส่ว่า เราใช้ชื่อเพจว่าเพลินดีเนาะ ใส่ชื่อว่าเพลินดีแต่หาสาระไม่ได้เนาะ หลังจากจะใส่ชื่อเพจเจ้าสำเร็จแล้วเนาะจะมาคลิกใส่ว่า ดำเนินต่อคลิกดำเนินต่อ เห็นบ่นี่จะขึ้นมาให้เราเลือกเนาะ คุณกำลัง ยื่นขอการเปลี่ยนชื่อเพจดังต่อไปนี้เนาะจากตัวเก่าเนี่ยเป็นตัวนี้เนาะ ให้มาเป็นตัวนี้ การตรวจพิจารณาของเราอาจใช้เวลานานถึงสามวันเนาะสามหาเจ็ดวันเนาะ อิงตามเนาะก็คลิกส่งคำขอไป ตกลง บัดนี้ก็รอถ่าเนาะอิงตามมันจะมีแจ้งเตือนขึ้นมาในนี้เดียวมันมาเนาะ มันจะบอกเราว่า ว่าเราเปลี่ยนชื่อเพจจังใดจังใดในนี้ เด้เห็นบอกคำขอเปลี่ยนชื่อของคุณได้รับอนุมัติแล้วเนาะ คำขอเปลี่ยนชื่อของคุณได้รับอนุมัติแล้ว เนี่ยเนื้อหารายละเอียดอยู่ในนี้เนาะ เด้เห็นบ่ มันก็จะเด้งขึ้นมาในนี้ เพลินดีแต่หาสาระไม่ได้เนาะ อันนี้วิธีการเปลี่ยนชื่อเพจแบบง่ายๆเนาะ ไวทันใจเนาะแต่ถ้าว่าผู้ใดที่เคยเปลี่ยนแล้วหลายเทื่อเนาะเวลาเจ้าคลิกแล้วมันอาจจะรอเวลา ให้มันตรวจสอบหรือว่าพิจารณาภายในสามถึงเจ็ดวันเนาะก็ต้องรอถ่ารอถ่าถ้าว่ามันพิจารณาสำเร็จแล้วมันก็จะส่งมาให้ว่าสำเร็จมันจะเด้งขึ้นมาเนาะถ้าว่ามันบ่ทันสำเร็จมันก็ยังเป็นชื่อเก่าอยู่แต่ต้องรอบ่เกินเจ็ดวันเนาะเขาจะส่งมาให้แต่นี่วิธีการเปลี่ยนสำเร็จแล้วเนาะ อ่าอันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะถ้าผู้ใดที่ เบิ่งแล้วยังบ่เข้าใจส่วนใดก็อย่าลืมคอมเมนต์มาถามหรือว่าอย่าอย่าลืมถ้าว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ใดๆอย่าลืมกด LIKE กด SHARE ให้แน่เนาะเพื่อเป็นกำลังใจเราจะได้ มีกำลังใจในการสร้างคลิปต่อๆไปเนาะขอขอบใจ